ได้มากขึ้นก็อยากได้มากขึ้นไปอีกเพราะว่ามีบริวารมีลูกน้องที่ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด นี่แหละมันก็เป็นแบบนี้เลยคือวัฏจักรของคน ฉะนั้นเราเมื่อเราเป็นเบี้ยล่างก็เลยเขาเรียกว่าเป็นคนอยู่ในสังคม ไม่ใช่ชนชั้นนำไม่ใช่ชนชั้นปกครอง แต่เป็นชาวบ้านทั่วๆไปเราต้องมาทำความเข้าใจ ให้กับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนร่วมงานของเราแล้วก็มาร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อผนึกกำลังกันทำงานอะไรสักอย่างให้ก้าวสู่ความสำเร็จ อย่างโครงการเนี่ยนะหลายๆโครงการนะที่เขาขับเคลื่อน เอาตามชุมชนเลยกันเขาออกมาผลิตเขาเรียกผลิตสินค้าโอถงโอท็อปแล้วเขาจับกลุ่มกันพวกแม่บ้านนะ บางที่นะโหน่าชื่นชมมากเลยทำดี ถือว่ามีโอแบบมีพลัง คือชาวบ้านธรรมดาปกติจะไม่มีความรู้อะไรสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครมาเติมอาวุธทางปัญญาเขาจับกลุ่มกันมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างดีเลยก็จะเกิดความคิดไอเดียนี้การแต่งตัวของแม่บ้านเห็นไหมกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขาแต่งตัวดีมากเลยผมไปยังทึ่งเลย นึงดูหูดูดีเลยตามต่างจังหวัดเนี่ยนะแต่งดูแบบเป็นแบบฟอร์มอย่างดีเลยไอเนี่ยเห็นไหมจุดเริ่มต้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีไงแต่ตอนนี้เราก็ต้องมาร่วมกันขับเคลื่อนว่าจะส่งผลจะส่งเสริมเติมเต็มอย่างไรที่ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราออกมาเป็นที่ต้องการของตลาด ตรงนี้คือไฮไลท์สุดๆที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้า คนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ย จำเป็นแค่ไหนที่ต้องทำความเข้าใจและสร้างความเข้าใจสร้างผลประโยชน์ร่วมกันเราจะต้องทำอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
กลับเข้าสู่รายการรวย 24 ชั่วโมงกับผมกายไพลินอีกครั้งครับ เดี๋ยวมาดูว่าคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรง การสร้างความเข้าใจเนี่ย มันสามารถนำไปสู่ชัยชนะได้จริงหรือไม่ คือการเข้าใจซึ่งกันและกันนี่แหละ เราต้องดูว่านี่คือแก่นสารแก่นแท้ของการทำอาชีพเครือข่ายขายตรง พวกคนนะ หลากหลาย โอ้โหไม่รู้มาจากไหน จากบ้านนอกสุดๆก็มีจากในเมืองก็มีอำเภอก็มีจังหวัดก็มี จากเขาก็มีบนดอยก็ยังมีเลยเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย พื้นฐานต่างกันมากเลย การศึกษาก็ต่าง สิ่งแวดล้อมก็ต่าง วิถีชีวิตอาหารการกินก็ต่างต่างเยอะต่างทุกอย่าง ถ้าเกิดเรามาอยู่ร่วมกันอ่ะโอ้โหคนจำนวนมากเลยเป็นร้อยเป็นพันเลย ถ้า ต้นทุนของความเข้าใจ ไม่พยายามจูนคลื่นความถี่เข้าหากัน ถามคำเดียวว่าโอกาสที่นำพา ให้ธุรกิจหรืออาชีพที่เราทำเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จมีไหม คำตอบก็คือ มีน้อยมาก เพราะอาชีพเครือข่ายขายตรงเนี่ยมันก็บอกอยู่แล้วคำว่าเครือข่ายก็คือฐานสมาชิก ฐานคนทำงานน่ะคือฐานสมาชิก ฐานผู้บริโภคร่วมกัน ถ้าขายธรรมดาก็ไม่จำเป็นต้องมีเครือข่ายก็คือขายตรงธรรมดาเราทำเองได้กำไรเองเหนื่อยเอง แต่เครือข่ายนี่นะมันการร่วมแจมกัน ร่วมขบวนการในการสร้างการตลาดเขาเรียกว่าขยายสินค้า ไปสู่ผู้บริโภค เนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกันไง ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจกันเลยไอ้นี่โหแบบ เห็นแล้วคอมเมนต์ไอ้นี่เหลือเกินเพราะอย่างที่บอกไงอันนี้ใส่ใจคอคนที่มาอยู่ร่วมกันไม่เหมือนกันนะ บางคน ต่ำติดดินเลย บ้านนอกสุดๆใส่รองเท้าดาวเทียมแหละใช่ไหม กลิ่นตัวกลิ่นกายเหม็นสาบบางคนใส่สูทมาวันแรกใส่สูทเลยใช่ไหมเขาเรียกว่าคนมีตำแหน่งไงยศถาบรรดาศักดิ์อาจจะเป็นผู้อำนวยการหรือครู ทหารตำรวจอะไรก็แล้วแต่ก็โอ้แต่งตัวดูดีมากเลยเห็นไหม ชนหลากหลายชั้นมาอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ย ฉะนั้นปัจจัยหลักๆถ้าเกิดเราสามารถนะองค์กรไหนก็ตามนะบริษัทไหนก็ตาม ถ้าที่เขาบอกว่าละลายพฤติกรรม สามารถจูนขึ้นความถี่ ที่ทุกคนมีหลากหลายให้มาอยู่ในคลื่นเดียวกัน ก็คือคลื่นแห่งความสำเร็จต่อไปนี้เราต้องมาร่วมกันไง เพราะความสำเร็จในระบบเครือข่ายขายตรงนะวันแมนโชว์ไม่มีทางรวย รวยไม่ได้หรอก ต่อให้เจ้าของเก่งแค่ไหนก็ตามนะทำเองก็ไม่สำเร็จหรอกเชื่อเถอะ แต่ถ้าเกิดได้หลายคนมารวมกันนะ โอกาสสร้างความสำเร็จเขาเรียกว่าย่อระยะเวลาของความสำเร็จให้สั้นลงก็คือรวยเร็วขึ้นอ่ะ เห็นไหม นี่ถ้าเกิดเราเมื่อของดีมันมีอยู่แล้วถ้าเกิดเราไม่พยายามปรับจูนขึ้นความถี่เข้าหากันเขาเรียกปรับตัวเข้าหากันการปรับตัวเข้าหากันนะ อย่าคิดว่าให้คนอื่นปรับให้หาเราอย่างเดียวนะคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด เฮ้ยต้องคนอื่นต้องทำตามเราทุกอย่างคุณจะบ้าหรือเปล่าใช่ไหมคุณก็ต้องปรับให้ลงหาเขาบ้างใช่ไหมไม่ใช่คนโหปรับมาหาคุณอย่างเดียวอันนี้เขาจะเรียกว่า จูนคลื่นความถี่ได้อย่างไรอ่ะ คือจูนคลื่นความถี่ก็ต้องปรับหากัน ส่วนมากส่วนน้อยก็อีกเรื่องนึงแต่ทุกคนต้องปรับ คนที่อยู่สูงกว่าต้องลดระดับ ลดอีโก้ลด image ตัวเองลงมาใช่ไหมไอ้คนที่อยู่ล่างกว่าก็ต้อง เดินเข้าไปหาเขาเรียกปรับไปหาคนที่อยู่สูงกว่าให้มากหน่อย นี่แหละต่างคนต้องต่างปรับไงไม่ใช่เฮ้ยฉันนั่งกอดหน้าอกอย่างเดียวเว้ยฉันเป็นผู้นำแม่ทีม ไอ้สายงานข้างล่างคุณต้องมาใช่ไหมคุณต้องเดินเข้ามาอย่างเดียวทั้งนั้นเราไม่สนไอ้แบบนี้มันก็ไม่ได้ไงเราต้องน้อมกายคนจะรวยต้องกล้าน้อมกายเข้าไปหาคนที่ด้อยกว่าไอ้แบบนี้แหละ มันถึงจะสร้างพลังไงบางทีคนที่ด้อยกว่านะอาจจะโอ้บุญหล่นทับเท้าหรือมีความมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ไปเจอลูกค้าหรือทีมงานเก่งๆขึ้นมาช่วยงานอีกอ้าวเห็นไหมเนี่ยอย่าไปดูถูกอย่าไปประเมินเขาเรียกอย่าไปประมาณการคนผิด ไม่ว่าเขากระจอกงอกง่อยแล้ว ไอ้คนนี้คงช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่เห็นคนโอ้โหแต่งตัวดีท่าทางจะดีนะท่าทางอย่างเดียวนะในระบบเครือข่ายนะผมบอกให้นะ ไม่มีทางสำเร็จไงท่าทางดีอย่างเดียวแต่ขี้เกียจวางมาดแอคอาร์ต ได้สำเร็จได้ไงอ่ะ เพราะทำเครือข่ายนี่จำเป็นต้องอาศัยความอึดอดทน ถ้าไม่อึดอดทนแต่งตัวดูดีมาดเท่หล่อสวยอย่างเดียวนะมันช่วยไม่ได้นะ ช่วยได้แค่บางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ได้ทั้งหมดไง ฉะนั้นไม่ต้องอาศัยมดงาน อาศัยแม่เป้งหน่อยใช่ไอ้มดแดงไอ้มดแดงที่เป็นที่ไข่นะไม่ไอ้ไข่ใหญ่ๆเขาเรียกว่าแม่เป้ง มันต้องอาศัยกลุ่มพลังพวกนี้เข้ามาเสริมเติมเต็มในการสร้างกองทัพงานไง เนี่ยคือจุดสำคัญเราต้องตีบทให้แตกถ้าตีบทไม่แตก แล้วจะฝันหวานไปสู่ชัยชนะได้อย่างไรในการสร้างเครือข่ายร่วมกันนะครับวันนี้รายการรวย 24 ชั่วโมงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ผมและทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ